พินจะมา แกงหนูให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวหนูที่ยายพินไปซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ยครึ่งกิโลหกสิบห้าบาท ตัวมันเล็กๆเนาะ เขาเรียกหนูหนูหนูท้องขาวจ้ะ และนี่พริกแกงพริกแกงเผ็ดพริกขี้หนู ใบมะกรูดกะเพรากะเพราก็โอ้โหเล็กๆหน่อยเนาะมันไม่ค่อยมีหายาก เดี๋ยวขอเวลาสับหนูก่อนเนาะ หนูนี่ยายพินย่างแล้วนะ ขาหย่ำน้ำปลาหย่ำหย่ำน้ำปลาแล้วก็ย่าง เดี๋ยวขอเวลาสับก่อนเนาะสับไปได้ครึ่งหนึ่งละ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะหลังจากที่สับ สับสับหนูเสร็จแล้วเราก็น้ำมันใส่ พริกแกงใส่ พริกแกงใส่ นี่คือวิธีการ ไอ้มือจับเลย ทำยังไงก็ไม่หลุดไม่หลุด ทำยังไงก็ไม่ติดไม่ติด แกงลงไปแล้ว นี่คือน้ำมันหมูนะ น้ำมันหมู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  น้ำมันหมูที่ได้จากการ ทอดนมราวนมเมื่อตอนเช้านี่ หนูหนูหนูมันแพงเนาะมันมีน้อยเราก็เอา หมูใส่ไปนิดหน่อยกากหมูจ้ะ แล้วก็ผัด ผัดจ้ะ แกงไฟอีกหน่อย ผัดหอมหอม เพื่อเพิ่มปริมาณหนูจ้ะ ใส่กากหมูลงไปด้วย กากหมูเราอร่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องให้พริกเหลืองนะแค่พอพริกสุกนะ เราแค่พอพริกสุกเราก็เอาหนูลงไปใส่เลยจ้ะ หนูนาที่เราสับไว้อะ ก็คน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  คั่วจนพริกแกงแห้งอะจ้ะ จนมันดีดบึ๋งบึ๋งบึ๋งบิ่งบิ่งบิ่งนะ ต้องเคาะคนคนกระทะเคาะเคาะไม่เคาะแล้วมันจะไม่เด้งจ้ะ หอมมากหอมมาก น้ำปลาเราใส่ไปมั่งแล้วตอนเราขยำหนูเดี๋ยวเค็มใส่อันนี้ซีอิ๊วขาวไปนิดหน่อยจ้ะ จะใส่นิดหน่อย อย่างละนิดหน่อยเพราะว่ามันจะเค็มจ้ะ ผงนัวนิดหน่อย ตอนนี้เราก็คนไปเรื่อยๆได้ยินเสียงมันดีดนะ อย่าให้มันติดก้นกระทะจ้ะ ต้องเคาะจ้ะถ้าเราไม่เคาะแล้วมันจะไหม้ น้ำมันหนูกับน้ำมันหมูมันจะ เนี่ยจะผัดตัวมันเองอยู่ในนี้จ้ะ ไม่ให้มีน้ำนะ ให้มันแห้ง คนไปเรื่อยๆจ้ะหอมฉุยอะมันหนูมันเยอะ มันเป็นหนูเขาเรียกแถวบ้านยายพินนะหนูหนูท้องขาวอะมันจะมีหนูหนูพุกหนูพุกตัวใหญ่กระดูกมันจะแข็งเอาไว้ทอดกิน แต่ถ้าคั่วอย่างเงี้ยต้องใช้หนูนาอย่างเงี้ยหนูตัวเล็กๆอะ เขาเรียกหนูท้องขาวเดี๋ยวเราแก๊สจ้ะแรงมากไปก็ไม่ดี ต้องคั่วนานๆ คั่วจนแห้งใส่ไปก่อน คั่วจนเครื่องมันกระกระ ใช้โทรศัพท์จับโทรศัพท์มือถือมือไม่ถนัดกะเพรามันเป็นกะเพราไอ้เนี่ย กะเพราแห้งแล้งอ่ะใส่ไม่มากเท่าไหร่ละหอมฉุยๆ กะเพราภูเขา หอมมาก ต้องเคาะไว้จ้ะถ้าไม่เคาะแล้วมันจะติดก้นจ้ะ กากหมูกับหนูจะเป็นเนื้อเดียวกันละ คนนานจ้ะคนเป็นสิบนาทีอะจ้ะ คนจนพริกแกงหอมมาจ้ะ ยายพินจะใส่พริกแกงแค่พอสุกนะ ผัดพริกแกงแค่พอสุกแล้วเอามาคั่วกับหนูให้มันหอมอีกทีนึงจ้ะ บางคนเขาก็ สับหนูถ้าสูตรแม่ยายพินก็จะสับหนูสดจ้ะ แต่ยายพินว่าถ้าย่างแล้วมันจะหอมกว่านะ น่ากินมาก กระทะนี้ลงทุนหนูนา หนูนาหกสิบห้าบาท แล้วก็น้ำมันหมูสิบบาท เป็นเจ็ดสิบห้าเครื่องแกงก็ประมาณ สิบบาท กะเพราด้วยอะไรด้วยก็ประมาณร้อยบาท กะเพราห้าบาท พริกขี้หนูสดอีก อยู่ที่ร้อยบาทเนี่ยกระทะเนี้ย เครื่องปรุงข้างในเนี่ยนะ ถ้าเราเคาะเนี่ยมันจะไม่ไหม้มันจะไม่ติดถ้าเราไม่เคาะนะ ติดหมด แล้วกระทะรุ่นนี้ยายพินไม่ชอบใช้นะมันเป็นกระทะอลูมิเนียมเนี่ยมันร้อนไวแต่มันไม่เก็บความร้อนจ้ะ มันร้อนไวเย็นไวย ายพินชอบใช้กระทะแบบนี้เดี๋ยวให้ดู แต่มันหาซื้ออันนั้นไปซื้อรุ่นขนาดนี้มันไม่มีเนี่ยที่เป็นกระทะแบบที่ยายพินใช้อะเขาเรียก อะไรล่ะ เรียกอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกหรอกเดี๋ยวยายพินหยิบมาให้ดูเนี่ย ยายพินซื้อมามันอันนี้มันเบอร์เล็กสุดแล้วเนี่ย ยายพินชอบใช้กระทะแบบนี้เนี่ย อันเนี้ย มีเนียมเปล่าไม่รู้อีเนี้ยแต่อย่างเงี้ยมันจะใช้ดีมันจะทอดดีกว่าจ้ะ โอ้ยล่วงล่วงใต้ถุนเนี่ยดูนะยายพินเคาะแตกหมดเลยเห็นไหมเนี่ย อวสานแล้วลูกเนี้ย ถึงก้าวอสานแล้วแตกหมดเลยยายพินเคาะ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 ถ้าผัดไทยทีอะไรทียายพินเคาะแตกหมดเลยกระทะ ฉายายายพินกระทะแตก ถ้าพะถ้าไม่เคาะแล้วมันติด ถ้าเคาะแล้วเห็นไหมน่ะ เพื่อนเชื่อยายพินเถอะที่ว่าเวลาเขาทำกับข้าวแล้วเขาเคาะดังๆเขาไม่ได้ประชดหรอกจ้ะ สุดยอดไหม บี้ให้มันแตกๆกากหมู หอมมาก ที่เราไปซื้อเขากินนะบางทีเขาก็เอาไอ้นั่นผัดให้เรานะโครงไก่ผสมนะ จริงๆ เพราะว่า เพื่อนยายพินน่ะที่เมื่อก่อนยายพินเวลาอยู่โรงงานกันน่ะ เขาจะบอกว่าซื้อโครงไก่ไปผสมหนูหนูมันได้มาน้อยไงเพราะไก่อะโครงไก่กระดูกมันจะอ่อนจ้ะ ตัดรวมกันไปได้ เอาลอกหนังไก่ออกให้หมดแล้วก็เอาโครงมาสับคอดลอกหนังไก่แล้วก็เอามันไก่ออกจ้ะ เห็นไหมน่ากินมาก ยายพินย่างหนูย่างแค่พอสุกๆอะแค่พอน้ำตกๆอะถ้าแห้งมากไปก็ไม่อร่อยจ้ะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ คั่วหนูนา ใครอยากกินตักกันเลยนะจ๊ะสำหรับ สุทัศน์รวมใจหลานหลานยายพินนะ เดี๋ยวยายพินมีโอกาสถ้าเขาขายหนูเยอะๆเดี๋ยวยายพินจะแกงไปให้นะลูก อันนี้แค่นี้มันได้หน่อยเดียวแค่คนในบ้านก็หมดแล้วเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวถ้าเขามีเมื่อไหร่นะเดี๋ยว อาอาจะแกงไปให้นะจ๊ะ สุทัศน์จ๋า ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้นะจ๊ะ